สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบพ้อนะครับ ทางช่องอีสานบ้านนาพารวยนะครับ มื้อนี้นะครับ วันที่ 21 นะครับ จะเอาแนวทางของสามนอยแยกนอยนะครับ เอามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนะครับ เป็นแนวทางนะครับ สำหรับพี่น้องเฮาท่านใดที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับ สำหรับแนวทางก็มีเข้ามีหลุด อันนี้นะครับ ก็อย่าว่ากัน แต่ก็พยายามนะครับ พยายามวิเคราะห์ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ เอาไปเป็นแนวทาง พยายามเอาแนวทางดีๆ มาลงให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับ เพื่อบ่ให้มันพลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งดวง ขอคนละหนึ่งไลค์ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ก็อย่าลืมเบิ่งหนังขายยานำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดแนวทางให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ เอ้า มาตามต่อแล้วครับ ของวันก่อนจะไปวันที่ 21 เรามาเบิ่งวันที่ 20 ก่อนนะครับ วันที่ 20 นะครับ วันที่ 20 เนี่ยครับ นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษเนี่ย ออก 930 ล่าง 46 นะครับ 930 ของเฮานะครับ เข้านะครับ สายรูดสายวิ่งเฮานี่ เข้า 3 นะครับ 30 ก็เข้าตรงๆ นะครับ ตัวเด่นนะครับ นี่ สี่คู่หน้าจะเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวนี้คู่เด่นนะครับ นี่ตัวรูดเป็นคู่เด่นนะครับ ให้พี่น้องให้ได้เบิ่งนะครับ ตรงๆ ครับ 30 ตรงๆ เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ สวยงามพระราม 9 นะครับ เอาของนอยปกตินะครับ นอยปกตินี่ ให้เด่น 1 กับ 3 นะครับ 1 กับ 3 ออก 034 ล่าง 64 พิเศษออก 46 เฉพาะกิจออก 64 นะครับ สำหรับ 34 ของเฮานะครับ 034 034 ของเฮานี่ก็เข้าตรงๆ นะครับ 34 นะครับ โอ้โห เข้าอีกนะครับ นี่เฉพาะกิจนะครับ เอ้ย ปกตินะครับ นอยปกติ เข้า 34 034 นี่ ท่านใดเอาไปวินนะครับ วิน 3 ตัวนี่เข้านะครับ 034 เข้า 3 ตัวแตกนะครับ สำหรับนอยปกติ เอานอย VIP นะครับ นอย VIP นี่ให้ 2 กับ 4 นะครับ จับคู่ โอ้ มี 21 41 ออก 61 นะครับ พลาดนะครับ นอย VIP นี่ออก 961 75 มี 45 25 ออก 75 มี 41 21 ออก 61 พลาดไปนะครับ สายรูดสายวิ่งของเฮาก็พลาดนะครับ บ่เข้าสำหรับนอย VIP นะครับ เอาตามต่อนะครับ ของวันที่ 21 นะครับ วันที่ 21 นะครับ ของนอยสามนอยแยกนอยนะครับ เอามาเบิ่งของนอยพิเศษก่อนนะครับ นอยพิเศษนี่ให้เด่น ย่านเบิ้ลอยู่ครับ ย่านเบิ้ลอยู่ นอยพิเศษนะครับ ให้เด่น 4 กับ 8 นะครับ 44 88 จับคู่กับ 40 41 42 43 80 81 82 83 นอยปกตินะครับ นอยปกติ ให้เด่น 4 กับ 9 นะครับ โอ้ 4 นะครับ พิเศษกับ 4 ปกติกับ 4 40 41 42 43 90 91 92 93 <coughs> ขอโทษขออภัย นอยวีนะครับ นอยวีเนี่ยให้เด่น นอยวีเนี่ยให้เด่น 5 กับ 1 นะครับ จับคู่ 58 50 52 53 18 10 12 13 สำหรับตัวท้ายจะจับวินให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับ เพื่อจะไปประกอบจับตะพุนนะครับ ตัวท้ายจะจับวิน 5 1 8 0 2 3 เนี่ย วิธีจับวินนะครับ ให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับ จับวิน 5 1 8 0 2 3 นะครับ ท่านใดที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทางสามตัวก็เอาไปจับวินได้นะครับ ก็เอาคู่เด่นของเฮานะครับ ตั้งเป็นตัวแรกนะครับ สำหรับตัวเด่นของเฮานะครับ ตัวเด่น เด่นกับสี่คู่แรกนะครับ สี่คู่แรกจะเป็นตัวเด่น ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับ สำหรับ สามนอยแยกนอยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาติดตามแล้วก็ขอให้ท่านนะครับ เฮงๆ นะครับ เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย ร่ำรวยสุผู้สุคนนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ